สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ โอเค วันนี้จอยมาในหัวข้อเรื่อง การหาราคาคอนโดแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ โอเค ราคาคอนโดนะคะของจอยเนาะ วิธีการหาราคานะคะ คืออันนี้ค่ะ ปิดด้านล่างก่อนเนาะ โอเค เป็นราคาขายนะคะ หารด้วยตารางเมตรนะ อันนี้เป็นวิธีการหาแบบเบื้องต้นสวัสดีค่ะเบียร์สวัสดี อ่ะโอเคเนาะแล้วก็นะคะ เนี่ยวิธีการหาราคาขายนะ ก็คือยกตัวอย่างเนาะ เช่น ราคาหนึ่งล้านห้านะคะ หารด้วยตารางเมตร มันก็จะออกมาเป็นราคาต่อตารางเมตรสวัสดีค่ะสิทธิ์โอเค วิธีการหาราคาคอนโดนะคะ เราจะใช้วิธีการหาแบบนี้เนาะว่าเพื่อดูว่าราคาห้องไหนถูกห้องไหนแพงนะคะ ก็จะใช้วิธีแบบนี้นะ แต่ทีนี้มันมีข้อแตกต่างค่ะว่าราคามันจะไม่ มันจะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ แต่มันจะมีตัวแปรทั้งหมด ห้า ตัวที่จะทำให้ราคาคอนโดนะคะ ไม่แตกต่างกันนะ ข้อแรกนะคะ เรื่องชั้น ชั้นมีผลนะคะ ยิ่งชั้นสูงราคาก็จะยิ่งแพงนะ ตัวที่สองวิว วิวก็มีผลนะคะ วิวมีผลต่อราคา ถ้าเป็นวิวแม่น้ำ วิวเมืองอะไรอย่างเงี้ย ราคาก็มันจะเรียกราคาได้ต่างกันนะคะ ข้อต่อไปเรื่องทิศ ทิศเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ลืมติดไมค์โอเคสวัสดีค่ะสิทธิ์เมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าอ่ะ ลืมติดไมค์โอเค เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ โอเค เอาใหม่ ราคาวิธีหาราคาคอนโดนะคะ อ่ะ เอาย้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นราคาขายนะคะ หารด้วยตารางเมตรนะ มันจะออกมาเป็นราคาต่อตารางเมตร แล้วเราจะดูว่าราคาตัวไหนนะคะ ถูกหรือแพง ใช้วิธีหลักการประมาณนี้เป็นแนวทางเบื้องต้นเนาะ เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้ว สมมุติว่าราคาขายหนึ่งล้านห้านะคะ มันแล้วก็มันสามสิบห้าตารางเมตร หารเป็นเท่าไหร่ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทมั้งต่อตารางเมตร อันนี้เราก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะคะ ว่าอันเนี้ยเป็นราคาที่ไว้เปรียบเทียบกันนะคะ ว่าห้องไหนขายถูกขายแพงจะใช้วิธีแบบนี้เนาะ แต่มันมีข้อแตกต่างที่จอยได้บอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะ มันมีเรื่องชั้นนะคะ ยิ่งชั้นสูงราคาก็จะยิ่งแพงนะคะ วิว วิวเมือง วิวแม่น้ำ อันนี้มีผลนะคะอ่า แล้วก็อีกอันนึงเป็นทิศนะคะ ส่วนใหญ่คอนโดจะไม่ค่อยนิยมทิศตะวันตก เพราะเขามองว่าแดดบ่ายอะค่ะ ห้องมันปิดเนาะ แดดบ่าย อ่า แดดบ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะสิทธิ์ โอเค แดดบ่าย แล้วเวลาเรากลับมาจากที่ทำงานเนาะ ห้องมันจะอบ ห้องมันจะร้อน คนเลยไม่นิยมทิศตะวันตกนะคะ จ้าเบียร์ ขอบคุณค่ะ ไมค์มันหล่นอยู่ข้างล่างไม่ได้ติดโอเคเป็นทิศเนาะและอีกอันนึงนะคะเป็นเรื่องของการตกแต่งการตกแต่งในที่นี้คือ built in นะคะติด wallpaper นะแต่การตกแต่งอันเนี้ยจอยบอกได้เลยนะว่า มันไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าเรียกลูกค้าสักเท่าไหร่นะคะแต่มันทำให้คนเนี่ย ซื้อได้ง่ายขึ้นเรียกคนเข้ามาดูได้ง่ายขึ้นนะคะการตกแต่งยกตัวอย่างนะ มีห้องผู้หญิงเนาะสมมุติว่าห้องผู้หญิงเนี่ยติดวอลเปเปอร์เป็นคิตตี้เลยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าอันนี้เป็นจุดขายปะ จอยมองว่าไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าผู้ชายอ่ะไม่เอาอยู่แล้วห้องแบบนี้ถูกไหมคะอ่ะหรือบางคนชอบสไตล์แบบนี้นะแล้วแต่งห้องมืดๆทึบๆบางคนจะชอบแบบห้องสว่างสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบางคนจะชอบห้องสว่างนะคะก็คืออันนี้เป็นการตกแต่งเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้ ดึงดูดลูกค้าสักเท่าไหร่หมายความว่า ไม่ได้จะเป็นจุดเรียกราคาเท่าไหร่นะคะแต่อาจจะเป็นจุดที่ดึงลูกค้ามาดูห้องบ้างนะคะแต่แทบจะไม่มีผลนะอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับคอนโดนะที่สำคัญเลยนะคือเฟอร์นิเจอร์ ยิ่งห้องไหนนะคะมีเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่แบบหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยเนี่ยโอกาสการขายจะง่ายมากนะดังนั้นเมื่อกี้จอยได้พูดไปแล้วนะว่าวิธีการหาราคาคอนโดก็คือราคาขายหารด้วยตารางเมตรเดี๋ยวจอยจะยกตัวอย่างเคสของจอยนะคะที่ปิดการขายไปแล้วสองห้อง ที่ลุมพินีราชบูรณะนะ จะบอกว่าสองห้องนี้ขนาดเท่ากันเลยนะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะโอเคมาดูห้องนี้กันเลยเนาะ ห้องนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเห็นไหม ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตรราคาล้านห้า เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันคืออะไร นะคะห้องนี้ปี สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตรเหมือนกันราคา หนึ่งจุดสี่เก้า ล้าน เดี๋ยวจอยให้ดูห้องแรกก่อนโอเคกลับมาก่อนโอเคค่ะอ่ะ ห้องแรกเมื่อกี้ปี สิบเจ็ด ราคาหนึ่งล้านห้าห้องนี้นะปิดการขายไปที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้าน ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านมันตกตารางเมตรละ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะคะ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาทห้องนี้ ถูกใช่ไหมอ่า ดูแล้วเหมือนถูกนะห้องนี้อยู่ชั้นสามสิบนะคะตึก B ด้วยนะอ่า แล้ว จอยให้ดูห้องที่สองเมื่อกี้นะคะปี สิบเก้า นะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตร ทั้งสองห้องนะคะของจอยนะ built-in ทั้งสองห้องตกแต่งเฟอร์ครบพร้อมเข้าอยู่ได้ทั้งสองห้องเลยนะคะห้องหนึ่งตึก B ห้องหนึ่งตึก B ห้องหนึ่งจำไม่ได้อะตึก A หรือตึก B จำไม่ได้นะคะโอเคแต่มันเป็นขนาดเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับห้องที่สองนะที่จอยให้ดูปีหนึ่งเก้านะคะที่จอยตั้งราคาแนะนำเขาไปนะที่ราคา หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านห้องนี้ใช้เวลาขายสองเดือนนะจอยแนะนำไปที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านมีลูกค้าเข้ามานะคะถ้าเป็น หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านเนี่ยราคามันจะตกอยู่ที่ อันนี้ไม่ได้คิดราคาไว้เลย นะคะราคามันก็จะสูงกว่าห้องเมื่อกี้ที่เป็น หนึ่งจุดสี่ห้า ถูกไหมคะทีนี้พอมันเป็น หนึ่งจุดสี่เก้า ราคามันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วรู้ไหมคะว่าห้องนี้ปิดการขายไปที่เท่าไหร่ ปิดไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง ตารางหนึ่งล้านห้าแสนสองนะคะ ลูกค้ามาเสนอราคาเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาทจาก หนึ่งสี่เก้า มันก็จะตกเป็นตารางเมตรละ ห้าหมื่นห้าพัน อ่าตามที่จอยได้บอกเลยนะว่าเห็นไหมคะว่า ราคาถูกก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้นะ จอยมีห้องหนึ่งนะคะลองไปดูในพอร์ตจอยได้นะคะมันมีอยู่ห้องหนึ่งอยู่ชั้นสิบห้านะคะในพอร์ตของจอยนะคะเราไปดูในย้อนในข้อมูลเก่าของจอยก็ได้ ปัจจุบันนะคะขายอยู่ราคาล้านสี่เก้า ยี่สิบแปดจุดแปดห้าตารางเมตรนะตกตารางเมตรละ ห้าหมื่นหนึ่งพัน แต่ทุกวันนี้ยังขายไม่ได้เลย ด้วยเหตุผลที่ว่า เป็นห้องเปล่าค่ะ เห็นป่ะของถูกลูกค้าไม่ซื้อก็มีใช่ไหมคะของแพงลูกค้ามาเสนอราคาให้ก็มีนะคะดังนั้นไม่มีอะไรที่มันตายตัวสูตรตายตัวไม่มีนะที่จอยบอกให้อันเนี้ยเป็นแค่พื้นฐานเบื้องต้นนะคะในการหาราคา ราคาคอนโดที่ถูกแค่นั้นเองแต่องค์ประกอบอย่างที่บอกจอยได้บอกไปแล้วทั้งหมดมีห้ารายการนะ ไปลองดูนะคะอันนี้เป็นแค่พื้นฐานเบื้องต้นนะว่า สำหรับใครนะคะที่ กำลัง ขายคอนโดหรือจะซื้อคอนโดนะวิธีดูให้ดูแบบนี้นะคะให้ลองเช็คแบบนี้แต่พอเช็คราคาได้ตารางเมตรมาถูกแล้วนะ อันต่อไปคือให้เช็คด้วยค่ะว่าของข้างในที่เขาให้เรานะคะพวก ชั้นทิศวิวเนาะแล้วก็อะไรการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะมีให้หรือเปล่าส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นคอนโดห้องเปล่าๆเนี่ยจอยบอกเลยนะว่า บวกราคาแทบไม่ได้นะคะแล้วจากสถิติอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะ จากสถิตินะคะลุมพินีขายง่ายที่สุดใครมองหาคอนโดกำลังจะซื้อคอนโดหรืออะไรเนาะก็อันนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ค่าอะไรเลยนะ แนะนำลุมพินีนะคะเพราะว่าตั้งแต่จอยขายมาเนี่ย ลุมพินีขายง่ายที่สุดละค่ะแล้วขาดทุนน้อยที่สุดแต่ไม่ต้องไปหวังนะว่ามันจะได้กำไรมากมายขอบคุณค่ะคุณสิทธิ์ที่ช่วยแชร์ โอเค ไม่ต้องไปหวังเนาะว่ามันจะได้กำไรมากมายนะคะเพราะคอนโดนะคะในในแท่งที่เราอยู่เนี่ยที่ในแท่งที่เราจะขายเนี่ย คู่แข่งมันก็มหาศาลแล้วถูกไหมแล้วเรายังต้องไปเจอรอบนอกอีกนะคะที่มีทั้งของเก่าของใหม่นะคะแข่งกันโอ้โหลดราคากันสุดๆเนาะ ดังนั้นนะคะก็ ลองดูแล้วกันนะคะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเรื่องคอนโดเรื่องจะซื้อจะขายอะไรยังไงนะคะอันนี้เป็นพื้นฐานนะแต่ทุกอย่างนะคะมันต้องมันต้องใช้เวลาในการศึกษางานพวกนี้นะว่าเฮ้ยราคาไหนมันจะเหมาะสมเนาะอย่างอันเนี้ยที่จอยโอเคที่สุดเนาะก็คือ ไอ้คอนโดที่จอยให้ดูนะคะห้องที่สองเนาะจอยตั้งราคาให้เขาล้านสี่เก้า เฟอร์ครบถือว่าราคาสูงแต่สุดท้ายปิดการขายได้ในราคาที่ over แบบเขาเรียกว่าอะไรอะราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมอีกลูกค้า happy มากๆนะคะใช้เวลาขายสองเดือนอันนี้ประทับใจมากคือถ้าราคามันใช่นะคะคนเข้ามาลุมกันแย่งกันแน่นอนนะแต่ถ้าวันนี้เราตั้งราคาสูงๆนะคะ รอให้คนมาต่อนะบอกเลยค่ะว่ายากเราเรียกราคาตั้งราคาให้ลูกค้าเข้ามาดีกว่าเนาะแล้วเราอ่ะเป็นคนเลือกลูกค้าอันนี้ดีที่สุด นะคะหวังว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องเปล่าไม่รู้คือแบบคิดว่าจะมาสอนแบบโอเคอันนี้ก็นึกสดเลยเนาะเตรียมสคริปต์มานิดหน่อยนะคะอ่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะชอบกันนะคะแล้วก็เผื่อจะได้เป็นไอเดียนะคะเอออีกนิดนึง บ้านคอนเอ่อบ้านนะคะสามารถใช้หลักการนี้ได้หรือเปล่านะราคาขายหารตารางวาเงี้ยจะบอกเลยนะว่าใช้ได้แต่ ไม่ไม่ มันมันจะไม่มันมันมันจะไม่โอเคนะเพราะว่าบ้านนะคะมันไม่ได้มีแค่เนื้อที่แต่มันมีพื้นที่ใช้สอยด้วยนะมันมีตารางเมตรเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่เหมือนคอนโดนะคะคอนโดหาราคาง่ายกว่าแค่ราคาขายหารตารางเมตรแต่บ้านมันมีทั้งตัวตารางวาแล้วก็ตัวตารางเมตรนะคะพื้นที่ใช้สอยดังนั้น มันจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วเรื่องบ้านเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยมันมีอีกนะเพราะว่ามันมีเรื่องค่าเสื่อมนะคะคอนโดไม่มีค่าเสื่อมนะเมื่อกี้ลืมบอกนะคะดังนั้นก็ ลองขอบคุณ วันนี้ปลื้มมากเลยมีคนดูเยอะมาก <laughs> สงสัยจะถูกใจกันนะคะโอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะหากใครนะคะอยากรู้อะไรนะคะลองคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะว่าอยากให้ช่วยแชร์เรื่องอะไรนะคะแต่บางเรื่องอ่ะจอยพูดตรงๆนะว่ามันไม่สามารถบอกได้หมดนะคะมันไม่สามารถบอกได้หมดเพราะหนึ่งนะคะถามว่าเป็นเพราะว่าเอ๊ะจอยจะแบบจะสอนหรืออะไรอย่างนี้เปล่าจริงๆแล้วจอยบอกเลยนะคะว่าพวกเนี้ย คุณต้องลงมือปฏิบัติถ้าคุณอยากได้จริงๆนะคุณต้องลงมือปฏิบัติหา list เยอะๆนะคะปิดการขายแล้วก็ ศึกษาเรียนรู้ให้ได้มากๆนะ บางเรื่องนะคะจอยบอกเป็นแนวทางได้นะแต่บางอันนี่คือมันลึกมากจริงๆนะคะต้องใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะต้องใช้ประสบการณ์นะคะไปประสบการณ์ นะแล้วมันจะ พอจอยมาพูดอะไรนิดเดียวเนี่ยอย่างอย่างคนถ้าคนมีประสบการณ์นะคะจอยมาพูดในในผ่านอันเนี้ย บางคนร้องอ๋อเลยเก็ตเลยไปต่อยอดได้เลยนะคะแต่ถ้าบางคนนะไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ พวกนี้นะคะแล้วอาจจะแบบงงๆนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆศึกษาไปจะมีอะไรนะคะจะพยายามมามาเอามาบอกเนาะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นอะไรเบื้องต้นนะคะหวังว่าคงจะถูกใจแล้วก็ชอบกันนะคะโอ้ยวันนี้คนดูเยอะปุ้มอ่ะ <laughs> แสดงว่าชอบเนาะโอเค ไปแล้วนะคะว่าเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้กันอีกเนาะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย